เรื่องนี้มัน ทำไมมันไม่งอ จริงๆมันงอได้นะเว้ยแบบ อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มันจะไม่ดูเหมือนหนังสือไงแต่ก็ ก็สวยดี ก็ อย่างนี้ไปแล้ว <laughs> เนาะโอเค เอ้ยคอนเทนต์วันนี้ของเราคืออะไรนะ ไอ อ๋อ reaction ธี่หยด โอ้ยมีคนพูดถึงเยอะมากว่า มันน่าดูมากแล้วก็ตอนที่ผมฟังในไลฟ์พี่แจ็คอะพี่พี่โกสเดอะแจ็คอะพี่แจ็คเดอะโกสมีคนแก้ไหมผมฟังสดเว้ยแล้วก็โอ้โหเชี่ยน่ากลัวน่ากลัวจังวะเหมือนเรื่องเขาจะเป็นชั่วโมงเลยนะตอนที่ผมฟังอะเออมันเป็นชั่วโมงแล้วมันก็นานมากนะ แล้วก็พอฟังจาก The Ghost ได้ไม่นานประมาณเดือนหนึ่งถัดมาปะประมาณไม่ถึงเดือนอะก็ มีข่าวว่าจะมีการทำหนังเกิดขึ้นแล้วก็มีทางสำนักพิมพ์ Prism ส่งหนังสือมาแป๊บนึงนะผมผมไปเอาหนังสือ นี่ นี่ ปกสวยมาก ปกอุ้ยปกแบบเป็นปกเป็นเป็นไทยแหละความเป็นไทยแบบชัดเจนมากนะมีต้นทรงต้นไทรแล้วก็มี เหมือนทรงเหมือนศาลคือปกสวยอันนี้ทางสำนักพิมพ์ Prism นะครับแต่ว่าเอ่อถ้าหน้าปกอ่ะเขาจะเขียนว่าแพรวสำนักพิมพ์นะสามร้อยเก้าสิบห้าบาท แต่คิดว่านะผมคุยกับเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าทำมานานแล้วนะมีหนังสือเล่มนี้มีวางขายนานแล้วซึ่งอ๋ออันนี้พิมพ์ครั้งที่สี่แล้วถ้าดูจากมุมปกนะพิมพ์ครั้งที่สี่แล้วเออเพราะว่าเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยธี่หยดธี่หยดเขาเขาพิมพ์มานานแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยเออผมว่าไม่รู้ว่าเขาเพิ่งส่งมาให้อะไรเงี้ยผมเพิ่งรู้จักว่าเออมันเป็นหนังสือนิยายมาก่อนนะครับอ่ะอันอันนี้เอามาโชว์ให้ดูเฉยผมยังไม่ได้แกะซีลเลยเออว่าจะต่อคิวเอาเอาอยู่ใน list ก่อนอยากอ่านกันอยากอ่านกันเออแต่ปกสวยมากเลยชอบมากเลยเดี๋ยวนี้นิยายภาพปกสวยนะ เนอะ โอเคครับอ่ะนี่ธี่หยดหนังสือแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงหนังสือนะครับเราจะพูดถึง trailer ของหนังธี่หยดซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลย ผมจะมาดูพร้อมกันกับทุกคนนี่แหละหมายถึงว่า พร้อมไม่ได้เลยเพราะว่ากูดูทีหลัง <laughs> ผมดูทีหลังใช่ไหมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าเราเจออะไรบ้างใน trailer ตัวนี้นะครับแล้วก็ เราสามารถพูดถึงองค์ประกอบศิลป์ตรงไหนได้บ้างนะครับ trailer ตอนนี้สี่วันที่ผ่านมาอืมวิวโอ้เจ็ดแสนวิวเลยเหรอ แสดงว่านี้มากโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดดูไปพร้อมกันนะครับประมาณหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวิใช่ไหมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อนนายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงเขาพูดแบบไอ้วลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับ
โบ อุ้ย อุ้ยใครอ่ะทำไมสายตาน่ากลัวจัง
ลางสังหรณ์ของของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
เขาจริงอยากเรื่องการนักเรียนหนึ่งสองห้าหนึ่งห้า
ขอหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวเรา
อ๋อคนณเดชน์
อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามากล้ำกรายด้วยเถิด
ด้วยฉากนี้เห็นในเฟซ
คืนนี้ พี่ขอนอนกับเจ้ได้ไหม
มีอะไรหรือเปล่า
ดึกๆ พี่ตื่นมาเห็นพี่แย้มนอนตะแคงมองหน้าพี่ตลอดเลย
มุกมุ้งนี่เกลียดมาก คือผมกลัวมุ้งมาก
หน้าพี่แย้มน่ากลัวยังไงไม่
รู้อะ ช่วยรู้ไหม
โอ้ กูเชี่ยขนลุก เมื่อกี้คือเสียงจากเรื่องเล่าใน The Ghost ใช่ไหมที่เขาบอกว่ามันจะมีเสียงที่หยดที่หยด อ๋อ โอ้ยขนลุกคือขนลุกจริง
แย้ม ทำอะไรอะ
แน่จริงก็ออกมาสิวะ
อืม
ทำอะไรน้องกูวะ
ไฟฉายส่องแบบนี้แบบมาซีแบบนี้ ต้องไปเจออะไรสักอย่างนั่นไงกูว่าแล้ว
โปรดยืนดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้
โอ้ my god ยี่สิบหกตุลาคมในโรงภาพยนตร์โอ้ จะเริ่มพูดตรงไหนดีวะ เออเจออะไรเยอะมากเลยอ่ะ อุ๊ย มันน่าดูจัง อืมที่ผมเจอนะคือเปิดมาด้วยเสียง The Ghost Radio อ่ะจากที่ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปเสียงเดียวกันกับที่เขาเล่าให้พี่แจ็คฟังนะผมคิดว่านะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะใช่
การก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อน นายแย้มอ่ะเขาก็เพิ่งทำแจ็คก็พูดบอกในวลีแปลกๆรู้จักมา ของแมทแล้วก็ยิ้มครับ
พอมันเปิดด้วยเสียงของคนเล่าที่เขาเล่าใน The Ghost Radio อ่ะผมคิดว่า มันมีความจริงผสมอยู่ไว้เพราะว่า The Ghost Radio มันก็จะแบบกึ่งเรื่องเรื่องเล่าจริงๆอยู่แล้วใช่ไหมเออเพราะว่ามันมันจะมีความเลียวอยู่ของคนที่เล่าให้ให้พี่แจ็คฟังอ่ะทีนี้พอมันเปิดด้วยเสียง เล่าเรื่องอ่ะมันเลยมีความขลังอะไรบางอย่างไว้ผมผมรู้สึกนะ ผมรู้สึกว่าเป็นการวางแผน trailer ที่ดีมากมันมีความขลังอะไรบางอย่างที่มันอุ้ยขนลุกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนจะได้ feel แบบฟังจากพี่แจ็คตอนนั้นเพราะว่ามันมันก็ดู real มากที่ที่ฟังสดๆตอนนั้นนะมันสมจริงแล้วก็ด้วยความที่ based on true story ครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พอขึ้นมันอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าคนดูอ่ะโดนสวมว่ามันเป็นความจริงเนี่ยสิ่งที่คุณกำลังจะได้ดูต่อไปเนี้ย trailer ต่อไปนี้หรือว่าหนังในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่กำลังจะเข้าโรงน่ะมันคือเรื่องจริงนะที่คุณกำลังจะดูอ่ะมันเลยทำให้กลิ่นอายความสมจริงอ่ะมันมันถูกครอบคลุมไปด้วยเว้ยแล้วพอมนุษย์เราอ่ะพอรับรู้ว่าเนี่ยสิ่งที่คุณกำลังจะดูอ่ะมันคือเรื่องจริงนะจากนี้ต่อไปมันจะ feeling แบบเหมือนเราฟังเรื่องของคดีฆาตกรรมที่คดีฆาตกรรมมีความน่าสนใจมากหรือว่ามีผู้ชมฟังเยอะๆนะเพราะว่ามันมีความจริงผสมอยู่เว้ยคือเรื่องที่จะฟังต่อไปเนี้ยมันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงในคดีฆาตกรรมและเนี่ยเขาก็สวมความจริงเข้าไปตั้งต้นแล้วว่าเออที่คุณกำลังจะดูเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงในปีสองห้าหนึ่งห้านะฮะสรุปคือจุดแรกที่ผมจะพูดก็คือเปิดเล่าด้วยเสียงจากใน The Ghost Radio แล้วมันก็มีความจริงผสมอยู่นั้นมันเลยทำให้ trailer ตัวเนี้ยมันขลังนะครับ สองคือ production อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่า production คือดีมากแล้วมันสวยมากคือซีนกลางคืนอะเวลาดูหนังผีอะผมผมจะชอบแบบเปรียบเทียบ ซีนที่เป็นกลางคืนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าซีนกลางคืนอะมันเป็นซีน low light แล้วมันถ่ายยากมันมันจะมีความก้ำกึ่งระหว่างแบบสวยกับสมจริงอะคือกลางคืนความสมจริงมันต้องมืดใช่ไหมแล้วอันนึงนึกภาพแบบว่า เราเจอผีอยู่หน้าบ้านตอนกลางคืนใช่ไหมในความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีการจัดทรงจัดแสงเว้ยมันก็แค่ไฟหน้าบงหน้าบ้านใช่ป่ะมันไม่ได้มีแบบยิงฟงยิงไฟให้มันสวยงามแต่ทีเนี้ยความยากของ production ซีนหนังผีตอนกลางคืนคือถ้าแต่งแต้มแสงเยอะเกินไปอ่ะมันจะดูปลอมแต่ถ้าแบบเอา real ๆเลยอ่ะมันก็จะดูยากคนดูก็จะเออทำไมหน้าตัวละครมืดจังเลยว่าอะไรวะนั่นมันก็จะมีเรื่องนี้ผสมอยู่ทีนี้ที่ผมเห็นในธี่หยดอ่ะคือมัน perfect มากผมชอบฉากกลางคืนหน้าบ้านมากเลยที่มีแสงสีส้มหยอดหยอดมาดวงนึงแล้วก็มี fog ใช่ไหม fog คือหมอกผมชอบความเป็นหมอกมากผมหลงใหลความเป็นหมอกมากคือหมอกมันทำให้ดูลึกลับเว้ยแล้วดูเหมือนกลิ่นอายความเป็นชนบทเออมันจะมีหมอกไอเย็นๆคือหมอกมันสามารถทำให้คนรับรู้ได้ถึงสภาพอากาศและความเย็นเว้ยเหมือนกลิ่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้คนดูรู้สึกว่ากลิ่นในที่นี้ตัวละครที่กำลังยืนอยู่อยู่หน้าโลงศพหรือว่าอยู่อยู่ต่อหน้าศพอะไรสักอย่างเนี่ย ตัวละครจะต้องทำหน้าหยีแบบโหเหม็นยังเลยว่าอะไรมานะแบบหืมกลิ่นอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยคนดูจะรับรู้ว่าเออเออแม่งเหม็นจริงว่ะแต่แต่ในความจริงคือไม่ได้กลิ่นนะหมอกก็เหมือนครับถ้าเกิดว่ามีหมอกอยู่ในสภาพแวดล้อมของซีนซีนน่ะเราจะรับรู้ถึงสภาพอากาศที่มันเออมันน่าจะเยือกเย็นมันน่าจะหนาวๆเนาะบรรยากาศในที่ชนบทต่างจังหวัดตอนกลางคืนเนี่ยที่แบบมันไม่ได้อยู่กลางเมืองมันน่าจะเยือกเย็นหนาวๆอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นจุดที่สองในเรื่องของ production เนี่ยผมว่าผ่านผ่านเลยคือผ่านเลยไม่ว่าซีนกูซีนกลางวันก็น่ากลัวนะซีนตอนมองมองคงมองขวางอะไรก็ดูน่ากลัวดีนะ อ่ะจุดต่อมาคือนักแสดงนำครับนักแสดงนำใช่เอ่อตอนมองขวางอ่ะผมรู้สึกถึงใครรู้ไหมผมนึกถึงอีมิงในร่างทรงอ่ะเป็นแบบ จะจะพูดว่าไงดีวะ เหมือนข้างนอกใช่ข้างในไม่ใช่อ่ะข้างนอกคือร่างกายสภาพหน้าตาคือคือใช่โอเคเป็นคนนี่แหละแต่ว่าข้างในคือเหมือนถูกควบคุมร่างไปแล้วเออแอบนึกถึงอีมิงนะนักแสดงคนนี้เล่นดีมากเลยแต่ผมไม่รู้จักน้องไงดูมองขวางได้แบบโอ้โหแบบจะจิกมันจะฆ่ากูให้ตาย <laughs> เออเหมือนจะโดนฆ่าให้ตายเลยนะเล่นดีมากเล่นดีมากแล้วก็รู้สึกว่าน้องน่าจะเป็นตัวแบกของเรื่องนี้น่าจะต้องแบกหรือเปล่าแล้วก็เออดูจาก acting ใน trailer คือผ่านเลยครับผ่านเลยแล้วก็คนต่อมาคือที่ไม่พูดไม่ได้คือคุณณเดชน์ใช่ไหมผมว่าถ้าหนังเรื่องไหนมีคุณณเดชน์หรือว่าอยู่ในละครหรือว่าภาพยนตร์อ่ะถ้ามีคุณณเดชน์อยู่ผมว่าการันตีคุณภาพได้ประมาณหนึ่งเลยนะเพราะว่าดีกรีผลงานที่ผ่านมาของคุณณเดชน์เขาก็ไม่ไม่เคยเจอเรื่องไหนแย่นะอย่างคู่กรรมที่คุณณเดชน์เล่นก็โอเคนะใช่ไหมยังไม่เจอหนังที่แบบผมดูแล้วรู้สึกว่าแบบเออเสียเวลาดูอะไรมันไม่เคยเจอนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีคุณณเดชน์อยู่ในหนังอะน่าจะการันตีเรื่องของคุณภาพประมาณนึงเลยประมาณนั้น เอาแบบว่าจ่ายเงินเข้าไปดูหนังแล้วแล้วไม่เสียดายเงินอะเออผมคิดว่างั้นไม่น่าจะถึงเข้าขั้นแย่อะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสรุปว่านักแสดงทั้งตัวน้องที่มองตาขวางน่าจะเป็นตัวแบกของเรื่องแล้วก็คุณณเดชน์เนี่ยผมว่าการันตีคุณภาพได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จุดที่สี่คือฉากที่น่าขนลุกค่อนข้างที่จะเล่นเล่นกับมุกเหล่านี้ได้แล้วก็เป็นมุกที่ไม่ค่อยเห็นนะคือจุดที่หนึ่งคือยายแก่ชี้ขึ้นมาใช่ไหมอ่ามีซีนนั่งชิงช้าสวรรค์อ่าแล้วก็หมุนขึ้นไปใช่ไหมหมุนขึ้นไปแล้วก็มองลงมาเห็นยายแก่ชี้ขึ้นมามุกเนี้ยไม่ค่อยเห็นอ่าชิงช้าสวรรค์เนี่ยไม่เห็นเลย เคยเห็นปะวะในหนังต่างประเทศหนังผีต่างประเทศเคยเห็นปะ มีแหละพวกงานเทศกาล carnival festival ต่างๆมีแต่ว่ามุกที่แบบอยู่บนชิงช้าสวรรค์แล้วมองลงมาแล้วมีคนชี้ขึ้นมาข้างบนอันนี้ไม่เคยเห็นมุกมุกนี้ใหม่มุกนี้ใหม่ผมว่ามุกนี้ผ่านมากแล้วก็ความที่มันเป็นมุกเนี้ยมัน มันมันคืองานวัดใช่ไหมแล้วมันก็อยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะๆอ่ะแล้วก็มียายแก่สวมชุดผ้าใบแล้วก็มายืนชี้หน้ายิ้มอยู่อะไรเงี้ยมันมันดูน่ากลัวเว้ยแล้วมันขัดแย้งกับความที่คนมันเยอะๆอ่ะเออเข้าใจไหมมันเลยดูแบบมันไปน่ากลัวแล้วก็จุดที่สองคือมุกของมุ้งนะผมผมเกลียดมุกมุ้งมากเลย <laughs> จริงๆนะมุกมุ้งนี่แบบถามว่าเคยเจอผีเกี่ยวกับมุ้งไหมไม่เคยแต่เคยตอนเด็กๆเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่น่ากลัวมากคือ ผมไปนอนบ้านญาติที่อยุธยาแล้วก็เอ่อบ้านเก่าๆสมัยเก่าเนาะเขาจะไม่ได้แบ่งเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อกแบบเยอะๆขนาดนั้นคือเดินขึ้นบ้านไปก็จะเป็นลานกว้างกว้างๆอ่ะอาจจะมีการกั้นไม้เป็นห้องบล็อกหนึ่งเป็นห้องพระแล้วก็เป็นห้องน้ำอะไรเงี้ยแล้วเวลานอนอ่ะก็คือจะนอนแบบเหมือนเหมือนนอนรวมอ่ะแต่แต่ว่ามุ้งมันจะถูกครอบด้วยแต่ละคนไว้เข้าใจไหมมันจะมีมุ้งใหญ่อ่ะพ่อแม่เป็นมุ้งใหญ่มุ้งหนึ่งอ่ะมุ้งเด็กก็จะมุ้งหนึ่งแล้วความเป็นสีขาวของมุ้งอ่ะแล้วเวลานอนแล้วเวลาตื่นขึ้นมา มันมันเหมือนจะเห็นแต่มันไม่เห็นเว้ยเข้าเข้าใจไหมมันแบบมองออกไปอ่ะมันจะลางๆแสงจันทร์ที่มันสาดส่องเข้ามาที่บริเวณหน้าต่างมันจะทำให้เราเห็นสภาพแวดล้อมของชั้นนั้นมันจะกว้างๆแล้วมันก็ลางๆแล้วก็จะแบบ ตรงนั้นใครลุกไปเข้าห้องน้ำวะอะไรเงี้ยมันมันจะลางมากคือมองไม่เห็นชัดแล้วความเป็นมุ้งมันน่ากลัวมันน่ากลัวจริงแล้วยิ่งมันมีเรื่องเล่าใน The Ghost Radio พี่แจ็คผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรเว้ยแบบ เหมือนเหมือนเขาตื่นมาแล้วเป็นมุ้งนอนอยู่ในมุ้งใช่ไหมแล้วเหมือนมีหน้ายื่นเข้ามาเป็นโครงหน้าแล้วมุ้งก็แบบเป็นเป็นใบหน้าผู้หญิงยื่นออกมาเงี้ยแล้วมุ้งเออโอ้โหแล้วว่ากูจับยางติดตาเลยแม่งเรื่องนั้นนะเพราะฉะนั้นมุกมุ้งอ่ะผมว่าหยิบมาใส่ใน trailer คือคือจับจังหวะดีมากแล้วมันก็ขายเรื่องความน่ากลัวได้ดีมากนะเออแล้วมันมีตลอดนะพี่แย้มนอนตะแคงหน้ามองหน้าตลอด
ดึกดึก ยี่ตื่นมาเห็นพี่แย้มนอนตะแคงมองหน้ายี่ตลอดเลย
นึกภาพแบบว่าอ่ะเรานอนกับพี่สาวแล้วตื่นมาคือตื่นมากี่รอบพี่สาวก็ลืมตามองหน้าตลอดแล้วก็โอ้โห วิชวลภาพนี้คิดได้ไงวะแล้วมันน่ากลัวมากเลยนะ ต่อมาคือ scary visual เอ่อผมหมายถึงว่าภาพวาดครับทั้งการวาดบนดินที่เป็นรูปใบหน้ายิ้มใช่ไหมแล้วก็การวาดภาพที่มันมันสเก็ตดินสอแล้วแล้วมันยุกยิกยุกยิกแล้วมันดูเหมือนปีศาจ demon อะไรเงี้ยผมว่าพวกเนี้ยจะเห็นบ่อยๆในหนังผีฝรั่งแบบ ลูกชายฝัน Insidious ป่ะที่แบบเด็กวาดภาพอะไรก็ไม่รู้อะเราจะเห็นบ่อยในหนังผีต่างประเทศอะที่แบบเอ้ยลูกคุณเคยมีประสบการณ์ในแย่หรือเปล่าครับเพราะว่าชั่วโมงเรียนศิลปะเนี่ยเขาวาดภาพที่น่ากลัวมากจะเห็นส่วนใหญ่ในนั้นแล้วก็หนังไทยไม่ค่อยเห็นนะซึ่งเขาหยิบมุกนี้มาก็คือเป็นเป็นมุกแบบวาดภาพที่มันน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็กางกระดาษออกมาแล้วมันน่ากลัวเนี่ยเห็นอยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วก็การวาดบนดินเป็นภาพวาดปริศนาที่มันแบบมันคือจุดที่เด็กไม่สามารถวาดมันออกมาได้ถ้าเกิดว่าไม่เห็นสิ่งนี้จริงคือเด็กเขาจะวาดภาพแบบคนที่น้องๆที่เริ่มวาดภาพก็จะวาดภาพตามที่ตัวเองเห็นใช่ไหมอ่ะพ่อแม่บ้านอะไรพวกนี้เอออยู่ด้วยกันอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเด็กวาดภาพหน้าตาน่ากลัวมันจะมีความแบบเฮ้ยทำไมทำไมวาดภาพนี้ออกมาหรือว่าจินตนาการหรือว่าเห็นอะไรมาอะไรประมาณนี้ซึ่งก็มีอยู่ในหนังเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างจะน่าสนใจมากที่ถูกใส่มาในหนังไทยนะครับ
โปรดเถิดดวงใจ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยเพลงลูกทุ่ง
โปรดได้ฟังเพล
อันนี้มันขัดแย้งมากเลยหมายถึงว่าแบบมันทำให้ขนลุกอะแบบ
ง
ก็ความเป็นชนบทตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมก็คืออ่ะสภาพแวดล้อมก็ชนบทต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เพลงลูกทุ่งมามันก็น่ากลัวอยู่แล้วความคันทรีเก่าๆอะไรเงี้ยหนังผีไทยที่ได้สภาพแวดล้อมเรื่องของความเก่าแล้วก็มีความเป็นไทยอยู่ผมแอบนึกถึงเป็นชู้กับผีเล่นกับเอ่อเรือนไทยเก่าๆต้นไทรใหญ่ๆแล้วแบบอยู่ห่างไกลจากชนบทอ่ะเป็นเป็นบ้านคนรวยที่ปลูกอยู่กลางป่าอะไรเงี้ยเออแล้วก็มีต้นก้ามปูใหญ่ๆใช่ป่ะอยู่อยู่ข้างหน้าบ้านอะไรเงี้ยเออเรื่องเรื่องของความน่ากลัวของความเป็นไทยได้ดีมากแล้วผมก็รู้สึกว่าธี่หยดแบบหยิบความเป็นไทยที่มันน่ากลัวมากแต่ไม่ได้ยัดเยียดความเป็นไทยจนเกินไปอ่ะคือมันเป็นธรรมชาติของบ้านต่างจังหวัดเลยอ่ะไม่ต้องเซตให้มันแบบมีโถลายลายธงลายไทยอะไรขนาดนั้นนะคือเอาแบบว่าชีวิตของคนต่างจังหวัดอยู่สภาพแวดล้อมบ้านเป็นยังไงคือเป็นอย่างนั้นเลยผมว่าเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็เรื่องของเพลงลูกทุ่งที่ถูกใส่มาตอนท้ายอ่ะมันมันกล่อมได้ดีมากเลยคือมันเป็นเพลงลูกทุ่งที่ไม่ต้องร้องแบบว่าร้องถึงสิ่งน่ากลัวเป็นเพลงลูกทุ่งไทยเดิมเก่าๆพูดถึงเรื่องความรักอะไรก็ได้อะแค่นี้มันก็กล่อมความเป็นไทยได้แบบ เออมันมันสภาพแวดล้อมคือผ่านเลยผ่านเลยสรุปคือผมรู้จาก trailer เมื่อกี้ผมเสียเงินไปดูหนังแน่นอนนะครับเรื่องนี้ยังไงก็เสียเงินไปดูหนังเพราะว่าผมชอบ mood tone บรรยากาศต่างๆในเรื่องมากแล้วก็รวมถึงแสดงคือยังยังไงก็ผ่านยังไงก็ไปดูแล้วถ้าเกิดว่าผมไปดูแล้วกลับมาแล้วรู้สึกยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งโอเคไหมแล้วเราก็จะมา Comment กันว่าอ่ะใครไปดูมาแล้วมั่งอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไม่ได้ไปดูแล้วตัดสินใจจะไปดูหรือเปล่าแล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งหลังวันที่ยี่สิบหกตุลาคมใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งในคลิปรีวิวเต็มๆของธี่หยดนะครับโอเคครับอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ